สำหรับเรื่องราวของดวงดาวในปี 2568 นะคะจะเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวมิถุนนะคะ โชคที่จะเกิดขึ้นได้นะจากการตีความของดวงดาวที่ย้ายในปีหน้าเป็นอย่างไรนะคะ ไปอัปเดตโชค 5 ประการของชาวมิถุนกันได้ในคลิป ท่านใดลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับดวงดาวนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงของดาวใหญ่นะคะดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวราหูในเดือนพฤษภาคมนะคะดังนั้นในข้อที่1ในช่วงมกราคมถึงเมษายน ดาวยังคงอยู่ที่เดิมเหมือนปี 67 นะคะโดยเฉพาะดาวพฤหัสนะคะที่ยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศร่วมกับดาวมฤตยูนะจะส่งผลกับเรื่องงานการของชาวมิถุนนะคะยังเป็นช่วง 4 เดือนแรกนะที่ต้องระมัดระวังเรื่องความผิดพลาดทางการงานอะไรที่เป็นเชิงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้างานด่วนงานรีบงานไม่ได้ตั้งใจก็จะมีเข้ามาบ่อยขึ้นนะเรียกว่ามันเป็นสภาวะที่การงานต้องตั้งรับแก้ไขปัญหาอยู่นะส่งผลดีนะคะกับงานที่ละเอียดถี่ถ้วนซับซ้อนนะคะงานยากงานที่ใช้เรื่องของความสามารถความอดทนเป็นพิเศษนะนอกจากนี้นะคะยังเป็นลักษณะงานเกี่ยวข้องกับเรื่องทางไกลต่างแดนต่างประเทศนะคะโปรเจกต์โครงการลับๆหรือแม้แต่เรื่องงานออนไลน์นะยังคงส่งผลดีในช่วง 4 เดือนแรกของปีนะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวของคู่แข่งศัตรูนะคะก็อาจจะมีเข้ามานะแต่เมื่อดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะก็ส่งผลในเชิงคุ้มครองนะคะไม่ว่าจะคู่แข่งศัตรูมาในหลายรูปแบบนะแต่ก็จะทำอะไรชาวมิถุนมากไม่ได้สำหรับในข้อ2นะคะดวงดาวจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงพฤษภาคมนะคะ โดยย้ายทั้งดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวราหูเมื่อโคจรย้ายนะคะดาวเสาร์จะเข้าสู่การทับลัคนานะดังนั้นข้อดีของชาวมิถุนนะคะก็คือโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานมาถึงตัวตนนั่นเองดาวพฤหัสมาทับลัคนานะและเป็นเจ้าเรือนการงานนะคะชาวมิถุนก็จะมีโอกาสเกี่ยวข้องนะกับเรื่องงานประเภทหน่วยงานองค์กรนะคะการงานที่เกี่ยวข้องกับความรู้การศึกษาการ ให้ความรู้ข้อมูลต่างๆถือว่าโดดเด่นนะเนื่องจากดาวพฤหัสก็เป็นเรื่องทฤษฎีความรู้ การมีประสบการณ์การถ่ายทอดต่างๆนะในเชิงเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆได้นะหรือแม้แต่เรื่องของการทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับแวดวงการศึกษานั่นเองนะคะ ดวงดาวนะคะส่งผลให้ก่อเกิดเรื่องของไอเดียความคิดบางทีอยากจะเรียนต่อนะคะหรือว่าชีวิตอยากจะ ศึกษานู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะเป็นช่วงปีที่ดาวแห่งความรู้ดาวแห่งเรื่องความเจริญก้าวหน้าโคจรมาทับลัคนานะคะนอกจากนี้นะคะก็เป็นเรื่องของปัตตานีด้วยนะก็เป็นช่วงเวลาที่เป็นไปได้ที่จะก่อเกิดเรื่องความรักการคบหานะหรือแม้แต่เรื่องของ การคบหาคนต่างวัยผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อหนุนดีขึ้นนะเนื่องจากดาวพฤหัสเมื่อทับลัคนานะคะก็ส่งผลดีเกื้อหนุนให้กับชาวมิถุนนะโดยรวมทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของผู้อุปถัมภ์นั่นเองสำหรับในข้อที่3นะคะจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะนะคะเป็นการปรับเปลี่ยนนะหรือปฏิรูปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานบางครั้งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ การถูกโยกย้ายก็ได้นะหรือแม้แต่เรื่องงานการต่างๆมีลักษณะต้องพลิกแพลงดัดแปลงมากขึ้นนะเนื่องจากดาวเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจบวาระจบลงนะคะหรือว่าการเดินทางไกลการเปลี่ยนแปลงนะส่งผลให้ชาวมิถุนนะคะอาจจะมีเรื่องของการขยับคืบหน้าทางการงานนะที่พัฒนาขึ้นนะแต่ก็มาพร้อมด้วยเรื่องการเปลี่ยนแปลงปรับตัวต่างๆมีการจบวาระบางอย่างเกิดขึ้นได้นะมันอาจจะหมายถึงในแวดวงการงานนะคะบางอย่างไปต่อไม่ได้ก็ต้องหยุดลงนะหรือบางอย่างที่เป็นความหวังใหม่ๆจะก่อเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากดาวราหูก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะมีกำลังเสถียรเข้มแข็ง สำหรับชาวมิถุนนะคะดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะคะและดาวพฤหัสโคจรมาทับลัคนานะซึ่งเป็นลักษณะดวงดาวที่บ่งบอกถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะแล้วนำไปสู่เรื่องของทางเลือกใหม่ๆนะหรือความมั่นคงอื่นๆที่จะตามมาด้วยนะคะดังนั้นความเปลี่ยนแปลงมาเยือนชาวมิถุนนะแต่ก็จะนำมาซึ่งเรื่องของโอกาสเรื่องของสิ่งที่ดีขึ้นนะหรืออะไรที่เป็นเชิงรูปแบบใหม่ๆในแวดวงการงานได้ สำหรับในข้อที่4นะคะเป็นช่วงเวลาที่ราหูมีกำลังเสถียรนะก็คือพฤษภาคมไปดาวราหูจะมีกำลังเป็นเกษตราธิบดีในภพเรือนสุภานะคะโดดเด่นกับเรื่องงานต่างประเทศได้นะคะเรื่องทางไกลนะหรือว่ามักจะติดต่อค้าขายสัมพันธ์กับคนต่างจังหวัดต่างประเทศนะหรือค้าขายหากินไกลมากขึ้นนะคะ ดาวราหูจะส่งผลให้ชาวมิถุนมีโชคลาภจากเรื่องของการ ต่อยอดนะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการสนใจเรื่องของการ ลงทุนน้อยได้มากเป็นช่วงที่ได้เก็บเกี่ยวส่วนแบ่งนะคะปันผลผลประโยชน์เปอร์เซ็นต์รายได้หรือส่วนต่างเกิดขึ้นนะซึ่งส่งผลให้เป็นรายได้ที่เสถียรมั่นคงกับชาวมิถุนได้นะบางทีก็เป็นลักษณะเก็บเล็กผสมน้อยนะคะหรือว่ามีมาเรื่อยๆนะเนื่องจากดาวราหูก็เป็นดาวที่โคจรอย่างเสถียรนะในช่วง1ปีครึ่งหลังจากพฤษภาคมไปนะคะ มีโชคเกี่ยวกับโอกาสเกิดขึ้นนะเช่นเหตุบังเอิญนะคะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเติบโตหยิบจับทำบางอย่างแล้วเกิดความสำเร็จปุบปับฉับพลันได้นอกจากนี้ยังเป็นดาวราหูที่เป็นดาวธาตุลมนะคะก็เกิดความเจริญก้าวหน้าแบบพลิกผันปุบปับฉับพลันแบบคาดไม่ถึงนะหรือแม้แต่เรื่องของการเดินทางบ่อยๆไปนู่นมานี่บ่อยแล้วเป็นเรื่องเงินทองก็เป็นได้นะคะชีวิตได้ประโยชน์จากเรื่องการดัดแปลงพลิกแพลงนะคะบางทีเป็นความสามารถดั้งเดิมนะหรือการงานการค้าที่บางอย่างแบบดั้งเดิมไปต่อไม่ได้ก็เกิดการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงนะส่งผลให้ร่วมสมัยมากขึ้นแล้วกลับหาผลประโยชน์ได้ดีขึ้นด้วยนะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะถือว่าดาวพฤหัสโคจรมาสัมพันธ์กับลัคนาของชาวมิถุนนะก็จะเป็นช่วงที่ ดาวเกี่ยวข้องอยู่ในเรือนของดาวพุธนะคะการงานของชาวมิถุนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการพูดการสื่อสารติดต่อประสานงานมากขึ้นนอกจากนี้มันก็จะส่งผลดีกับเรื่องเงินหมุนในเชิงรายเดือนนะเนื่องจากดาวพระจันทร์นะคะเป็นดาวของชาวมิถุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะเมื่อดาวพฤหัสทับลัคนา ตลอด 1 ปีนะคะก็จะส่งผลให้เงินทองก็ไหลเวียนดีขึ้นนะคะมีจังหวะหยิบจับรับเงินทองโดยเฉพาะเรื่องของผู้สนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะดึงดูดเข้ามาตามดวงดาวด้วยนะคะโดยภาพรวมนะคะจะเป็นความโดดเด่นของชาวมิถุนในช่วง 4 เดือนแรกงานการยังเหน็ดเหนื่อยนะคะในขณะเดียวกันเมื่อดาวพฤหัสโคจรย้ายหลังพฤษภาคมนะบรรยากาศในเชิงการงานก็จะ ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เกื้อหนุนนะก็จะเด่นชัดมากขึ้นกว่าในช่วง 4 เดือนแรกของปีนะคะมีแนวโน้มดีต่อเรื่องสุขภาพนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสก็เป็นดาวเรื่องการรักษานะคะเรื่องหมอเรื่องหยูกยาต่างๆโคจรมาทับลัคนาชาวมิถุนอาจจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะใครที่เจ็บป่วยบ่อยหรือว่า ในปี 67 นะป่วยออดๆแอดๆนะคะปี 68 นะถือว่าเมื่อดาวพฤหัสย้ายครึ่งปีหลังไปแล้วนะคะ มีแนวโน้มสุขภาพดีขึ้นนะคะเจอยาดีหมอดีสำหรับสิ่งที่ให้ไว้เพื่อระมัดระวังนะจากลักษณะของดวงดาวที่มักจะมีทั้งแง่มุมบวกและลบนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้เตือนใจชาวมิถุนนะเป็นช่วงที่ดาวมฤตยูยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะระมัดระวังเรื่องการก่อนหนี้ยืมสินนะคะความรั่วไหลทางการเงินนะหรือแม้แต่การควบคุมพวกเรื่องต้นทุนความรั่วไหลทางวัตถุดิบต่างๆบางทีจะมีลักษณะผันผวนได้ง่ายดังนั้นต้องคิดละเอียดหน่อยกับเรื่องเหล่านี้นะคะในช่วงครึ่งปีหลังของปี 68 นะคะชาวมิถุนมีราหูเป็นเกษตราธิบดีนะจะดึงดูดทั้งเรื่องความก้าวหน้านะคะเรื่องของโอกาสเรื่องของ สิ่งที่เป็นผลกำไรเยอะๆมากๆเข้ามาได้ด้วยดังนั้นบางทีมันเป็นเชิง คนหลอกลวงหรือให้ความหวังกับเราก็ได้เหมือนกันนะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังกับเรื่องการลงทุนร่วมหุ้นนะคะ เรื่องของการถูกหลอกลวงนะหรือเราสนใจกับเรื่องความเจริญก้าวหน้าเติบโตนะจนลืมมองความเป็นจริงนะทำให้ถูกหลอกลวงถูกล่อลวงได้ง่ายอันนี้ระมัดระวังด้วยนะคะ เป็นปีที่ระมัดระวังเรื่องไอเดียความคิดบางทีก็เกิดความบ้าบิ่นสุดโต่งนะคะหรือกล้าคิดกล้าทำในสิ่งแปลกใหม่นะก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่อง กฎเกณฑ์กฎระเบียบนะคะอะไรที่เป็นสีเทาไม่ชัดเจนไม่ถนัดหรือไม่รู้จริงนะต้องระมัดระวังในเชิงเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบด้วยนะคะ สิ่งใดที่ยังไม่สำเร็จนะคะหรือยังไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่หวังในปี 67 ก็ขอให้สำเร็จในปี 68 นะคะให้พบเจอคนดีๆที่มาเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะทั้งในเชิงหน้าที่การงานชีวิตส่วนตัวนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านสำหรับชาวมิถุนพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ